สวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งค่ะ วันนี้ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ทำการแสดงที่ บ้านจุมจังนะคะกุชินารายกาฬสินธุ์ แคบมากค่ะหลังเวที จะพาไปชมค่ะ พาไปชมหลังเวทีค่ะ อันนี้เป็น บริเวณที่อยู่ในวันนี้นะคะ คุณแม่กำลัง เอมให้นะคะ กำลังเอมเต็นท์นะคะ เป็น <coughs> บุญยุวาสครับพี่น้องบุญกฐิน บุญมหากฐิน พี่น้อง บ้านจุมจัง หน้าเวทีแคบอยู่ดิค่ะพี่น้อง เวทีก็จะเสร็จแล้วนะคะทางเวทีตอนนี้ก็กำลังเสียบคนเดี๋ยวไปหา ต้าวกัน ไม่สบายหลายวันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ สมาชิกนะคะก็กำลัง เตรียม จัดของ เซตของอยู่ ไม่สบายหลายวันดีขึ้นยัง
ดีแล้ว
ดีแล้วเสียงออยแท้อุ้งอุ้งหน่อย กินข้าวยัง
ยังไม่กินค่ะ
วันนี้ขึ้นทุกฉากไหม ทำอะไรนี่ เพิ่นเพิ่นกลางเตียนกลางเตียนซอยอายเพิ่น เต้นเหลืองเต้นไข่ นะ พูดนะ ของแต่งตัวเพื่อนพี่น้อง ตัว ถ้าทางวันหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเขาเนาะพอเนาะได้รีวิว บัตรที่นี่คันว่าปกติดิ ปกติปกติปะไดเอาเอาเอาอีหยังนี่ เอาเอา
เอาแล้วมันจะเล่นหน่อยยังไงวะเนี่ย
นี่ดิ
ไอ้ไม่ได้ไอ้ไม่ได้ขังเดียว
ตัดขานี่ออก เอาออกขาหนึ่ง
ไอ้ไม่ได้ ไอ้ได้ขังมัน ไปได้อยู่ ไปได้ก็เก่าแหละ แต่ไปเรื่องเพลง
เอามือเสาเพิ่นตื่นลงมาแต่ทั้งรถตู้เพิ่นก็มาจาดเฮาพี่น้ำทำไมไม่ขึ้นเต้ยลา พ่อ
เอามือขึ้นรถตัวนอนแล้วมือขึ้นนอนหอบไปนอนเป็นเพลงมาหลายหลาย ก้าวจีหยิบนอนกับคุณกับพอท่าน
ก็เลยขึ้นไปนอนทั้งรถไปนอนทั้งรถบอกมาขึ้น นอนอยู่เต็นท์ บอกเพื่อนไปถ่ายรูปกับพี่ก็ได้ ไปถ่ายกับพี่น้ำแทน ทำทาตีซื่อๆได้พอยังมาขึ้นหาวเฮียนเฮียน โอ้สิได้ตีก่อนสัน <laughs> โอ้ โอ้บ่บ่สะดวกปานไหนพ่อ เอ้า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 อันนี้เต็นท์บีปารวีนะคะอ๋อบีบุษกรนะคะ
โอ้ยว่าใช่แล้วว่าใช่แล้ว สวัสดีครับไอ้น้ำ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม บรรยากาศนะคะ พ่ออยู่ของเฮา พ่อสวัสดีค่ะ อันนี้ห้องเชือดเหรอคะ อันนี้ห้องเชือดเหรอคะ
ทำชีบันทำชีบัน
อ๋อ อ๋อ อ่า ต่อคิวค่ะ ขอต่อคิวหน่อยค่ะ
ไลฟ์สดเหรอคะ
อ่าคลิปค่ะ
เหรอ
วิดีโอคลิป
ถ้าไม่สวยออกกล้องจะสองหมื่นนะ
กล้องสวยมาก
สวยมากใช่ไหม
กล้องสวยมาก
จะบอกว่าหนูสวยมาก
พี่ฟิล์มก็สวยมาก สวยที่สุดค่ะ
สวยที่สุดเพราะว่า
ฟิลเตอร์ดี
วันนี้เชือดแล้วนะคะ
อันนี้ห้องครัวของเราแม่ได้ยังกินแรง
ต้มกุ้งจ้า เข้าใจว่าในต้มกุ้ง
กุ๊ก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 ไก่นะคะ
ต้มกระลูกกุ๊ก อันนี้สงสัยจะเป็นเผ็ดเกลือเนาะ
เป็นเกลือเนี่ย
ฮะว้ายตายแล้ว
ใส่เลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ
ไม่ใช่
ป๊าดบักกอกแม่ ตำบักหุ่งเนาะ
เกลืออยู่ข้างในบ่
มีลูกกอกด้วย
สวัสดีค่ะนี่คือมาที่ไหนตำกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นแม่สวัสดีค่ะ เอ้าหลวงปู่เพิ่นมาถ่าเปิดงานแล้ว หมอลำบ่ทันเรียกโอ้บ่แม่นคนละองค์สวัสดีค่ะพ่อ สถานที่วันนี้ค่ะเวทีของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมทำการแสดงเข้ากสิ ทำการ ไปแต่งหน้า นะคะ ศิลปินบางคนก็บ่ทันได้ฮอดหลังเวทีค่ะพี่น้องเพราะว่า อ่า เฮารำแจ้งมื้อเช้าแจ้งคักเจ็ดโมงแล้วเจ็ดโมงแล้วบัดทีนี้ก็ แล้วก็ เอ่อเดินทางมื้อเช้านี้ก็ถือว่าบ่ไกลร้อยกว่ากิโลร้อยยี่สิบโล มื้ออื่นไปศรีสะเกษนี่ไกลสองร้อยกว่า สองร้อยกว่านะคะ มาเบิ่ง ทางพี่ เพิ่นกำลัง ปูสาดเดินปูนอย่างดีครับพี่น้องแต่ว่าแคบไปนิดนึงทางหน้า จริงๆเดินมันกว้างอยู่ได้หานหมอลำหานไง โอ้ สบาย นี่ยังนี่คืออยู่ในสภาพนี้อือ เอ้า เขียดเต้นเขาในเต้น เขียดฟงเขามาในเต้น
เขียด
เขียดปักเอ
เขียดยังไงบัดนี้
เขียดตะปาด
บ่หมูได้แปดหม้อปติ
แอ๊กแอะแอ๊กแอ๊ก แอ๊กแอะแอ๊กแอ๊ก อู้สวัสดีผู้บริษัทตัดสูตรอีก
บ่เบิ่งไว้
เบิ่งแต่เบิ่งเบิ่งแบบสูตรว่าเศร้า
เบิ่งไว้ซื้ออันใดคือเฮาซั่นดอกว่า
บ่คือจักสูตรบัดนี้
บ่คือจักสูตร ทางที่ดีคือใช้เสียงบ่ห้อม
นะ
นี่อะไรแม่ลม
อันนี้คุณแม่นะคะทำการ ดูแลลูกๆนะคะ พระเอกกุ้งเป็นยังขึ้นตีหน้าผากอีกคัน
ไข่ครับ
ไข่ใส่
ไข่ไข่กล้วยเนี่ย
ทั้งไข่ทั้งป่วย
จ้า
หือคือยางมาได้ ตัดมุกแห้งฮะ จ้า
มื้อนี้ฮ้อนเนาะบ่
มันมีอุ้ย
ไม่ได้เปิดด้านข้างให้นะคะ
เอ้าไม่ใช่นี่หนาวอยู่
จ้า
มีคนเรียกร้อง
ตีเขาว่าให้แอมตี
เรียกว่า
โอ้ย กูมาสิเมียไอ้เถอะเนาะมื้อนี้กูมาสิได้ entertain เถอะเนาะแห่งบ่ได้นอน โอ้ตายตายตาย แม่นหยังนี่ บัดยามจังซี่มาหาหมู่กูดีคักบัดเต้นแล้วจะว่าไปอยู่ไส
โอ้ย
หิวข้าวสิล่มสิตายเลี้ยวหาลูกใส่ไปซื้อแนวอย่างแนวกินกับบ่มี
หนูก็คิดฮอดแม่แล้วหนูเลยมาหา
เฮ้ย ตอนไหน
ย่ามเต้นฟิตหนูบ่ค่อยได้อยู่หนูไปนอนห้องรถบัส
กะแท่นนี่สิมาซองเบิ่งหมู่แม่ก่อน
ว่าแม่มือบ้านเมียมาหับมันบ่ไป
นี่ใส่เสือ
ถ้าเป็นไง
เอาไปอยู่นั่น
<laughs>
บ่ไป
ไม่ต้องไปดอกลา อยู่เป็นหมูนี่ล่ะให้ได้ใส่แน่ ให้ได้ใส่ไปซื้อแล้วกินแน่
เอาคนจากไหนมาพอดีสารครับเจ๊ <laughs>
เขาสร้างเนาะ
ขออนุญาตจัดแข็งก่อนพี่น้อง
ทัดคอเลย
เออจัดของก่อนพี่น้อง
เครื่องตัดดอกนอนก่อน
น้องกะอย่าลืม
โอนเงินมา
โอนเงินมา โอ้ยบ่แมน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสับตะไคร้ให้นะคะ
กดแชร์ใส่
วันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากคุณพ่อสมจิตสิงห์โคตรนะคะ
เดี๋ยว
ไปดิ
โอ้คือคุณคุณนะ
ขออนุญาตจัดของกันกับพี่น้อง คลิปนี้ไว้สนิทไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บุยบุย